สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ PhoeniX ครับ เอ่อหลังจากที่ วันนี้นะครับมีการอัปเดต patch ไปใหม่นะครับ patch เจ็ดสิบนะครับกับตัวละครเอ่ออะไรวะฮัวโตนะครับหมอเทวดาฮัวโตนะครับ ก็ มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับซึ่งมีอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกว่า แม่งบัดซบจริงเลย นะครับคือเมื่อวานผม ลงคลิปสอนวิธีใช้ไอตัวทับเสริมนะครับ เผอิญว่าเดี๋ยวปิดเสียงก่อนดีกว่ามันดังไปโอเค ครับ เผอิญว่าวันนี้อัปเดต patch นะครับไอตัวทับเสริมเนี่ยมันไม่มีแล้วไอที่ให้ซื้อนะครับในประลอง แลกเปลี่ยนนะครับ เขาเอาออกไปแล้วนะครับผม ก็ ต้องแสดงความเสียใจกับคนที่เพิ่งมาเห็นคลิปเมื่อวานนะครับแล้วก็จะลองทำตามนะครับ คนที่มีอยู่แล้วนะครับยังไม่หายกดใช้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็โชคร้ายกันไปแต่นะครับเมื่อตอนหกโมงเย็นเนี่ยวันนี้มันมีการอัปเดต ปิดปรับปรุงนะครับเขาก็ชดเชยมาให้สิบชิ้นนะครับก็ถือว่าโอเคโชคดีได้กันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับก็ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วจะไปซื้อเพิ่มเนี่ยมันไม่มีแล้วนะไอ้ยี่สิบเหรียญประลองครับมันมีอีกอันนึงคือ อซื้อจากตรงนี้นะครับ กิจกรรมนะครับแล้วก็มาที่ที่ไหนวะ เอออันนี้นะครับมาที่ หีบสนับสนุนจำกัดเวลานะครับ มาที่สี่สิบครับ สองพัน โก ได้สิบชิ้นเองนะครับ โอเคก็ เกมมันมาอย่างเงี้ยนะครับเราทำอะไรไม่ได้ซึ่งผมก็เจ็บใจเหมือนกันนะครับเพราะมีคน มาสอบถามใน คลิป ที่ผมทำไปเมื่อวานนะครับว่าดูตรงไหนหายไปไหนแล้วนะครับคือหมดไปแล้วนะครับหายไปแล้วนะครับเขาปิดไปแล้ว นะครับ <laughs> ก็เสียใจกันด้วยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้อัปเดต patch นะครับเป็น Level Max เจ็ดสิบนะครับก็เปิดตอนเที่ยงนะครับผมก็ซัดทีเดียวเลยหกสี่ เพราะว่าดองไก่ไว้ร้อยกว่าน่องนะครับ น่องละสิบกาย ก็โชคดีกันไปนะครับก็วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหนึ่งคือทับเสริมหายไปแล้วนะครับสองคือการซื้อ วี ไอ พี เนี่ยครับหายไปแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับน่องไก่ วี ไอ พี หนึ่งนะครับเรียบร้อยครับหายนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาคือเลเวลเจ็ดสิบนะครับ Max Level เจ็ดสิบ map ใหม่นะครับตัวละครใหม่นะครับ โอเคมาดูที่อันแรกกันเลยนะครับค้นหานะครับเปิดอันใหม่นะครับคือเมืองเอ่อกัวตอกูตอกูกูโตอะไรสักอย่าง นะก็จะมีตัวละครให้กดได้เพิ่มนะครับ สิ่งที่ทำร้ายคนเติมตังในรอบที่แล้วมากก็คือม้าเฉียวนะครับ ไต่เขาม้าเฉียวมีทุกอันเลยนะครับสำหรับม้าเฉียวตัวนี้ <laughs> ก็สำหรับคนเติมตังรอบที่แล้วนะครับ ก็อาจจะคิดในแง่บวกก็คือโอเคอัพดาวเพิ่ม นะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมเพิ่มเติม สำหรับ patch นี้นะครับ ก็จะมีสองอันก็คืออัปเกรดขุนพลนะครับ แล้วก็ ทอง สองอันนี้นะครับ ดูอันแรกดีกว่าครับทองสิ่งที่จะมากระชากเงินในกระเป๋าตังคุณนะครับ ก็คืออะไรบ้าง เติมห้าร้อยทอง หนึ่งพันห้าร้อยทอง สามพัน ห้าพัน เก้าพัน หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น ครับ เอ่อมันก็จะได้กุยแกนะครับสำหรับการเติม สามพัน เอ้ย เก้าพัน โกนะครับ ครบ สามหมื่น ได้กาเซียงไปครับพร้อมการ์ด และอาวุธวาสนานะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าหลายคนคงสนใจเป็นพิเศษคงไม่ใช่ไอตัวกาเซียงสักเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถามว่ามันโหดไหมมันโหดนะ ตามความคิดผมคือไอติดตัวเนี่ย เท่าที่อ่านนะบอกสร้างแปดสิบ damage สำหรับโจมตีเวทมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ attack attack เวทลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ ยังไงมันติดตัวผมไม่เข้าใจคือยังไงมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไอสิ่งที่คิดว่าโหดอีกอันนึงก็คืออันไหนเอ่ยผมอ่านอันนี้คืออันนี้ครับโจมตี หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด buff อ่าวุ่นวายหรือสับสนนะครับ ไม่เลวนะไม่เลวนะครับวาสนาก็ ก็พอหาได้อยู่นะครับ ยังไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรมากมายนะครับ แต่ แต่ว่าคือ ไม่ต้องไปสนใจหรอกสนใจผมคิดว่าเอ่อ recommend เลยนะ คือกล่อง เก้าพัน ครับ ดียังไงอ่ามันจะให้สองกล่องทองนี้นะครับ อันแรกเนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรอกมันได้การ์ดนะครับ ได้รับทั้งหมดอ่าโอเค อันที่สองเนี่ยคือสิ่งที่แบบว่าตึกๆเรื่องเลยเกิดนี้ครับ สุ่มนะครับของที่เป็นเครื่องประดับสีทองนะครับ สีทอง อันแรกนะครับคือถ้าเกิดสุ่มได้เนี้ย strength ของ strength AGI แต่สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือ accuracy นะครับ หรือว่าความแม่นยำบวกสามสิบ เริ่มต้นนะ ยังไม่ได้ตีบวก ทุกอันเลยครับ บวกสามสิบ เป็นของวาสนาซุนฮก อันนี้ของวาสนาซุนฮก อันนี้สายอินนะครับ อันนี้สายถึก ทุกอันจะบวกแม่นหมดเลยนะครับ สิ่งที่สุดยอดมากสำหรับ โปรตัวนี้นะครับ ตัวอื่นสำหรับผมไม่ค่อยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ต่อมาครับสิ่งที่สายฟรีสามารถทำได้นะครับ คืออัปเกรดขุนพลครับ อัปเกรดขุนพลให้เลเวลนะครับ ตามที่กำหนดก็คือเลเวลห้าสิบ เจ็ดท่านนะครับ ก็จะได้อะไรบ้าง ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็คืออุปกรณ์อัพยศแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ กิจกรรมไม่ค่อยวือหวาเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับเอ่อ item mall มีการเปลี่ยนแปลงครับผม เปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ก็มีอ่าเหยาอูถงเหยาอู้ถุงนะครับหรืออาวุธอ่าระดับสีทองนะครับ สุ่มเหมือนกันเลเวลสามสิบห้านะครับอ่าถุงละเก้าสิบเก้าฮงตงยังคงอยู่ครับ แต่ว่ามีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่อ่า patch ที่แล้วจะได้แปดสิบอ่าเศษเลยนะครับ patch นี้นะครับจะได้แค่สูงสุดสิบเศษ แต่ที่เพิ่มเติมมาคืออาวุธ อาวุธเนี่ยผมได้จากกิจกรรมที่แล้ว สี่สิบ ไปแล้วนะครับ ก็งั้นๆ แต่เฮ้ย ใครมีฮงตงเจ็ดดาวเนี่ย น่าคิดนะ อาวุธเลเวลเจ็ดสิบครับ มันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้โจมตี max สุด เก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ล่อไป สองร้อย โอ้ย ไม่เลวไม่เลวนะครับสำหรับใครที่ยังอยากได้อาวุธฮงตงอยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ลงทุนเยอะเหมือนกัน <laughs> ต่อมาครับสิ่งที่ผมอยากได้มากสำหรับ patch นี้นะครับ คือตัวนี้ครับ หมอหัวโตครับ ตัวนี้เลยนะครับ ถุงละ สี่สิบเก้า สิบ ถุงก็ สี่ร้อยเก้าสิบ โกนะครับผมจะได้หัวตัวหัวโตเออนะครับ มีถุงวาสนาของจูล่งนะครับ ยังคงอยู่ อันนี้ของกุยแกก็ยังอยู่นะครับ ขุนพลสกิลยังอยู่ครับกบฏผ้าเหลือง อันนี้ไม่แน่ใจยังอยู่ไหมอ้าวอ๋อโทษที มีฮงตรงแปดสิบด้วยครับผม แต่คนละถุงกัน อ๋อ อันนี้ถุงนี้แพงกว่า งั้นกูซื้อเอาฮงตรงก่อนดีกว่าไหม <laughs> แล้วก็มีชุดฮงตรงที่เป็นแพ็กเกจเหมือนเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับผมสำหรับ item อื่นๆนะ ขายดีก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ อันอื่นไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ผมก็จะไม่อธิบายให้นะครับ นี่กล่องหัวโตได้การ์ดหัวโตนะครับสำหรับสาย full option ที่มีสตุ้งสตางค์กันเยอะนะครับ ก็มีกล่องหัวโตมาให้จำกัดเวลานะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ครับจำกัดเวลาก็คือเหมือนเดิมเป๊ะ อันนี้ในส่วนของ item mall นะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงสำหรับ patch นี้นะครับสำหรับชุดเซตวาสนาของตัวละครหลักนะครับ สามารถหาได้นะครับจากตรงนี้ครับ มาที่ทุกวันนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูที่แลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับคือชุดเซตวาสนานะครับ ระดับ ห้าสิบเนี่ย ว้าว ไม่ธรรมดานะครับ แต่ต้องใช้ค่า Active หกร้อย ค่า Active ครับผม สุดได้ยินเสียงมันกุ๊กกักกุ๊กกักใช่ไหมไมค์ผมมันดิ้นไม่ค่อยดีใช้หูฟัง iPhone อัดนะครับ โอเค ก็ก็มีให้เลือกสรรกันไปนะครับ เลเวลสามสิบ ใช้น้อย เลเวลสิบ ก็มีนะครับ แต่ผม recommend เลเวลสามสิบ น่าจะ work กว่านะครับ กัดฟันอีกสัก สองสาม วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้เซตแล้วนะครับ ก็ไม่เลวครับ ได้หมวกเกราะแล้วก็รองเท้าเซตของมัน ห้าสิบ จะได้วาสนาด้วยนะครับ อันนี้สิ่งที่น่าสนใจ อันอื่นก็เหมือนเดิมครับ มีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการอัพ patch ครั้งนี้ น่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้อ้ออีกอย่างหนึ่งคือ map นะครับ เพิ่ม โอ้ โทษทีอันนี้ผมเข้าอันนี้อยู่ผมออกไปไม่ได้ไอ้ยะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับนี้ก่อนเลย ผมออกไป โอ้โหอยู่ไกลจังวะ <laughs> ก็จะมี map นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เลเวลหกสิบ แล้ว แล้วทำ quest ผ่านซุนเกียนไปแล้วนะครับ ก็ข้ามไป map ใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่งผมผ่านไปแล้ว นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถรีวิวให้ดูว่า ขั้นตอนการผ่านเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเผอิญผมผ่านด้วยตัวคนเดียว ไม่ได้พึ่งปาร์ตี้นะครับ เนื่องจากทีมผมเนี่ยเป็นแท้งสองตัวใช้เตียวหุยแท้งอีกหนึ่งตัว ถ้าใครผ่านซุนเกียนไปแล้วนะครับ quest นี้ง่ายมากครับ ถ้า ถ้าบอกกันตรงๆก็คือ มัน step เดียวกับซุนเกียนเลยนะครับ ก็คือมีตีหน้าตีหลังนะครับ ผมใช้ formation อะไรนะครับ ผมใช้วิธีนี้ครับ ผมเอาทุกตัวขึ้นมาอยู่หน้าอย่างนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาเตียวหุย ไว้หลังนะครับ มันจะบิงเข้ามาตบเตียวหุย เตียวหุย เตียวหุยอย่างเดียวเลยนะครับ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้สำหรับคนที่มีแท้ง ถามว่าถ้าเกิดคนที่ไม่มีแท้งจะ มีแท้งคนเดียวจะผ่านยังไงนะครับ มันก็มีวิธีคือเอาตัวที่หลบเยอะๆนะครับ หรือว่าหลบได้ดีที่สุดนะ เอาไว้ข้างหลังหรือข้างหน้าสักตัวหนึ่งนะครับ มันยังไงเราทีมเราต้องมีแท้งตัวเดียวใช่ไหม เอาไว้ข้างหลังหรือข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะตีอ่า monster จะตีมีดนะครับ แล้วเราก็ขยันฮิวฮิวเอานะ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมพลาดจริงๆ ผมมาเดินอยู่ใน map เอ่อ ไอ <laughs> ชั้นห้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาประมาณ สิบวิแป๊บแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไป map ใหม่ให้ดูนะครับ โอเค มาถึงสถานที่แล้ว สำหรับใครที่ สอบถามเรื่อง quest ห้าสิบห้า กับ quest หกสิบ นะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับเผอิญผม หกสิบสี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> นะครับมันมันโหดจริงห้าสิบห้ากับหกสิบต้องยอมรับจริงว่ามันผมเข้าไปทีไอ้ quest หกสิบอ่ะ มันตบผมอ่ะ ห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะ สองที่ผมนอนเลยอ่ะไม่ไหวจริงๆอ่านี่เป็นแบบใหม่ครับ ก็จะเห็นว่าคนผ่านมายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอ่ามันค่อนข้างจะ โหดหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับคนที่ ที่ยังไม่ผ่านซุนเกนหรือเพิ่งเพิ่งผ่านนะครับมันจะค่อนข้างลำบากต้องมีตี้ครับเดี๋ยวมาดูคนออกส่วนกันข้างหน้า ข้างหน้าทางเข้านะจะมีเยอะกันแค่ไหนโอ้ไม่มีเลยว้าว เปลี่ยน channel ก่อนไปอยู่ channel หนึ่ง นี่ channel สอง เผื่อคนจะเยอะขึ้นนะครับ นี่ไงรอกันหลายคนเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ผ่านนะครับผ่านแล้วก็จะมาดูกันว่ามีคนระดับเทพนะครับเยอะกันแค่ไหน ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับเมื่อกี้ โอเคนะครับ ก็แค่นี้สำหรับแบบใหม่ผมยังไปต่อไม่ได้นะเพราะว่าผมยังไม่ผ่าน quest ไอตัวลาดตระเวนนะครับ เข้าใจว่า น่าจะไปถึงเมืองสูโจวนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมีอัปเดตหรือ รีวิวให้กันอีกทีนึงเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิด สงสัยว่าเปิดแล้วจะได้อะไรเดี๋ยวผมซื้อ เปิดห่อให้ดูทุกอันเลย ก็ไม่ทุกอันหรอก <laughs> ทุกอันก็เกินไปนะครับอันนี้สัก กล่องหนึ่งหัวโตสักกล่องหนึ่ง ห้องตรงอันนี้แม่งเวรกรรมไม่พอเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้เพิ่มเพิ่มนี่ก่อนเพิ่มที่ว่างก่อนอ่าเพิ่มที่ว่างโอเคนะครับ เอ่อฮองตงยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมเมื่อกี้ซื้อฮองตงนะครับ ถุงพัด ถุงพัดไม่เอาได้ไหม อ่าโอเคถุงพัดหนึ่งอัน นะครับเฮ้ยซื้อดิ เอาให้มันซื้อไม่ได้วะอ๋อกดตรงนี้ ธนูฮงตงอ่านี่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  โอเคมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม จัดจัดหน่อยจัดหน่อยเอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อ่ะจัดมาจัดมาจัดแม่งให้หมดเนี่ยเออมีอยู่พันทองเนี่ยเอาแม่งให้หมดเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่เอาอันนี้ไม่เอา โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละกล่องจะได้เป็นยังไงนะครับอย่างละกล่องอันนี้เศษ มันก็ได้เศษอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าได้เศษ เนี่ยห้าดาวตกใจนึกว่าได้เต็มดาวนะครับเอาหัวโตนะครับ ได้ยศทหารโอ้โหซื้อมาตั้งเยอะนะครับ การ์ดการ์ดเชิญผู้กล้าทองเอ้ยเอาตกใจเวรกรรมวันนี้โอเคอันนี้ครับมือธนูหัวโตเอ้ยมือธนูทองตรงโหได้ของกระจอกมากเลย อันนี้การ์ดสุ่มการ์ดหัวโต การ์ดน้ำเงินโอเค ของตรงนะครับ ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ คือมันต้องซื้อเยอะนะครับ บอกตรงอ่าพัด กันระเบิดอ่าหมดเรียบร้อย คือของพวกนี้มันต้องซื้อจากหนักจริงๆครับ สัก เป็นร้อยเป็นสิบยี่สิบถุงเนี่ยมันน่าจะน่าจะ work กว่านะครับ ก็โอเค รีวิวนี้มันก็เท่านี้นะครับ ก็คง ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวคราวหน้าจะอ่า เดี๋ยวจะพยายามอ่าผ่าน ห้าสิบห้า กับ หกสิบ มาก่อนแล้วเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดูนะครับ โดยรวมถือว่าผิดหวังกับ quest ใหม่เหมือนกันนะ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับ ใครที่กดไลค์ เอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด subscribe กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัพคลิปหรือเก็บสาระเล็กๆน้อยๆมาให้เรื่อยๆนะครับผม แต่ช่วงนี้อาจจะอัพดึกสักนิดนึงครับ เพราะว่าเลิกงานประมาณสองทุ่มนะครับ ก็มาถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่ม กว่าจะได้อัดคลิปก็สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าอัพดึกนิดนึงนะครับ ถ้าใครถามตอบในอ่า channel เนี่ย อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ เพราะตอนกลางวันทำงานจริงๆนะครับผม โอเค พูดซะยืดเยื้อเลย อ่า เท่านี้แหละครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ